กลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เมื่อกี้เรากำลังฟิน
ฟิน
เรากำลังคุ้ม
ครับ
คุ้มจริงๆ สุดยอดซุปเปอร์คุ้มกับรถของ Yamaha Finn
ครับ
เรามาคุยกันต่อเรื่องของความต้องการของผู้ใช้รถ
ครับ
แล้ววันนี้ Yamaha Finn ก็ตอบสนองได้อย่างค่อนข้างดี
ครับ
ไปฟังกันต่อว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นไป
อ่ะ
จากช่วงแรก
เบรกที่แล้วเราพูดถึงด้านหน้าเรื่องของไฟเรื่องของระบบเบรกนะครับมาดูในส่วนของเรือนไมล์
อืม
ดูง่าย ชัดเจน
เดี๋ยว
ครับ
อาจารย์นี่คือรถ segment ของรถครอบครัวเหรอ
รถครอบครัว ใช่ครับ
ไม่ใช่มั้ง
รถครอบครัวแหละครับนี่ฮะ
เหรอ
รถครอบครัวแต่เราใส่ใจให้มาเต็ม
อ๋อ
นะครับก็
สวยนะเนี่ย
สวยสวยมากสวยมากนะครับซึ่งเป็นการออกแบบที่เรียบง่าย
อืม
แต่ดูดี
เรียบง่ายดูง่ายและดูดี
เรียบง่ายแต่ดูดีนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์ของ Yamaha Finn นะครับก็จะมีฟังก์ชันที่ บอกมาค่อนข้างครบนะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาแยกส่วนกันนะครับมีตำแหน่งบอกเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งขนาดใหญ่นะครับแล้วก็แบ่งตำแหน่งอย่างชัดเจน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหน
ดูง่ายด้วย
แค่มองผ่านๆแป๊บเดียว
วับ
นะครับเทปที่แล้วที่เราคุยกันเรื่อง X-Max จำได้ไหมฮะ
อืม
การการออกแบบเรือนไมล์จะต้องดูง่ายและดูรวดเร็วภายในพริบตาเดียว
ใช่เพราะว่าสายตาต้องดูบนท้องถนนเป็นหลัก
ดูดูท้องถนนนะครับก็จะแบ่งส่วนกันชัดเจนนะครับเรื่องของเกณฑ์น้ำมันนะครับจะเห็นไหมฮะจะมีช่องแบ่งส่วนกันอย่างชัดเจน
อืม แล้วก็มีหลายช่องด้วยนะเป็นการเตือนเราด้วยอืมมีครบเลย
ครับมี ครับเป็นการเตือนเรานะครับแล้วก็ มีในส่วนของไฟเตือนเครื่องยนต์เวลามีข้อขัดข้องของเครื่องยนต์แล้วก็ไฟเตือนไฟสูงนะครับมาดูในส่วนของต่อไปนะครับฟินเรามีตรงนี้ให้
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใส่ได้ต้องหลายอย่างขวดน้ำก็ได้เนาะ
ใส่โทรศัพท์มือถือใส่ขวดน้ำใส่อะไรพวกนี้นะครับ
เออ ใช่ใช่แล้วช่องใหญ่ด้วย
ช่องใหญ่นะครับพวกขวดน้ำห้าร้อยซีซีก็ใส่ได้สบายๆ
อืมช่องเก็บของ ใช่เพราะว่ารุ่นนี้เวลาขับรถจริงๆจะขับกันจริงๆเพราะว่าเป็นรถใช้งาน
เป็นรถใช้งาน
น้ำก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ แต่รถใช้งานความสะดวกสบายก็จำเป็นต้องมีนะครับพี่ลิน
ต้องมีค่ะ
นี่วิธีการเปิดเบาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ปิดแป๊บนึงเอ๊ะเดี๋ยวรุ่นนี้โดยปกตินี่เขาเปิดด้านข้างนี่เหรอ
หมดสมัยแล้วครับ
เดี๋ยวจริงเหรออาจารย์
ไม่ใช่สมัยที่ว่าจะต้องดึงกุญแจเข้าดึงกุญแจออก
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอพิสูจน์แป๊บนึง
อืม
รอบข้างนี่นวลไปหมดเลย
ไม่มีรูกุญแจแล้วครับ
ไม่มีช่องรูกุญแจเลย
เปิดตรงนี้ ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ เริ่มต้นที่สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาท
ตัวท็อปสี่หมื่นกว่าบาท
ครับ
เปิดเบาะแบบอย่างเท่อะ
เปิดเบาะอย่างนี้แล้วครับ ไม่มีหมดสมัยแล้วครับ มันดึงกุญแจเข้าดึงกุญแจออก อันนั้น
เอาจริงดิ
ครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะ จุดตรงนี้นะฮะ
จัดเต็มอีกแล้ว
ครับ multifunction key นะครับเปิดเบาะตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เปิดมาจะเจออะไร
มันหรูนั่นน่ะ
เจอถังน้ำมันขนาด สี่ ลิตรนะครับ เพียงพอกับการใช้งานนะครับ
สี่ลิตร
กล่องเก็บของขนาดใหญ่สามารถเก็บหมวกครึ่งใบ
อืม
นะครับ ถ้าถ้าเกิดผู้ขับขี่เออเราขี่เราใส่หมวก เราใส่หมวกแบบไม่ว่าจะเป็น jet type หรือว่าเต็มใบอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะมีผู้โดยสารนะครับ ก็สามารถใส่หมวกครึ่งใบตรงนี้ได้นะครับ
คุ้มคุ้ม
คุ้มนะครับ
คุ้ม อืม
นะฮะไล่มาเป็นไงฮะ คอนโซลกลางนะครับ เบาะสี two-tone
อืม อืม
นะครับ ก็ให้สีที่ออกแบบมาเข้ากับสีของตัวรถ
ถือว่าเป็นรถครอบครัวแบบระดับไฮโซเหมือนกันนะคะ
นะครับ <laughs> ครับ
แต่ราคาไม่แพงค่ะเออ
ครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มีประกอบไปด้วยล้อแม็กนะครับ หน้าหลังสำหรับในตัวรุ่น ยูบีเอสแล้วก็
รอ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 แม็กด้วยเหรอ
แล้วก็ยู
อืม
บี เอส ก็จะเป็นล้อแม็กโดยมาตรฐาน แล้วก็จะมีรุ่นย่อยให้เลือกนะครับก็จะมีตั้งแต่ดรัมเบรกสตาร์ทมือ
อืม อืม
นะครับ หมดสมัยแล้วเหมือนกันนะครับ ที่จะต้องมาถีบคันสตาร์ทเท้า
อืมอืม นี่ฉีกกฎนะ
ชิก
ฉีกกฎรถครอบครัวมากๆเลยอืม
ครับ ครับ ตัวถูกสุดจะเป็นดรัมเบรกหน้า แต่ว่าเป็นสตาร์ทมือ
อืม
นะครับ คือสตาร์ทมือเนี่ยเรามองว่าทุกวันนี้ความจำเป็นของลูกค้าเนี่ยนะครับ ที่ต้องการลดราคาถูกๆเนี่ยนะครับ แต่บางทีผู้สูงอายุอะใช่ไหมครับ ซื้อไปใช้บอกเฮ้ยผมอยากได้รถถูกๆรถอะไรก็ได้ถูกๆ แต่ต้องมาถีบคันสตาร์ทผู้สูงอายุอะฮะลองลองคิดสภาพ
ใช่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 
เราก็เลยใส่ในส่วนของสตาร์ทมือมาให้ครบทุกรุ่น ครบทุกรุ่นย่อย
เริ่มต้นก็สบายกระเป๋าแล้วแต่ option มาเต็มจริง
ครับ ครับ
เออ
ก็ตัวเริ่มต้นก็เป็นสตาร์ทมือนะครับ ก็เราจะมีตัวมอเตอร์สตาร์ททุกรุ่นนะครับ
อืม
ก็จะแบ่งเป็นล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็ล้อแม็ก
แล้วแต่ใครชอบ
นะครับแล้วก็ตัวท็อปสุดก็คือตัว ยู บี เอส ครับ
แต่ตัวนี้มันก็แนวแนวสปอร์ตเหมือนกันนะ <laughs> นี่
<laughs> ครับ
สาบานได้เลยว่ารถครอบครัว
ครับเป็นรถครอบครัวจริงๆครับก็สังเกตมีบังลมด้วยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งในส่วนของ Yamaha Finn เองเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ เรื่องของการ
yamaha น่าจะเก็บหมดนะเนี่ย
ครับมีในเรื่องของช่องระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น
อืม เห็นไหม
ฝั่งของท่อไอเสีย
ไอ้ที่บอกว่า yamaha น่าจะเก็บหมดคือเก็บรายละเอียดปลีกย่อยมาไว้ในรถระดับครอบครัวแบบไฮโซขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
อ่า
ซึ่ง ทำไมเรามีข้างเดียว ฝั่งนี้ไม่มีรู
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่าฝั่งนี้คือฝั่งท่อไอเสียครับพี่
เออ
ท่อไอเสียโดยโดยปกติความร้อนจะเป็นยังไงฮะ ความร้อนจะขึ้นที่สูง
บางทีขับแล้วก็
ใช่พอความร้อนขึ้นที่สูงเสร็จมาขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ปั๊บมันจะมีรูเข้ามาให้ลมเนี่ยพัดความร้อนออกไป
เออ อืม
แล้วสังเกตเห็นว่าช่องตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเจาะออกมาให้เฉียงออกมาจะไม่โดนผู้ขับขี่
ใส่ใจแม้กระทั่งขาผู้ขับขี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่แค่ขาครับ เท้าก็ใส่ใจ
เก็บเกลี้ยงเลยนะ
พี่ลินเห็นตรงนี้ไหม
อืมเนี่ยมาดูอีกที
โครงเหล็กตรงนี้
ค่ะ
นะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานเครื่องยนต์ร้อนไหมฮะ
ร้อน
ร้อนเรามี
เอากันไว้ด้วย
โครงเหล็กกันเท้าเนี่ยไปแตะกับเครื่องยนต์
เออฮะฮะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังงงกับความคุ้มคุณอยู่เนี่ย
นะครับ
เออทำไมมันคุ้ม
ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวพี่ลินสองฝั่งครับ
ใช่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 
นะฮะ
เออมี
นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจปลอดภัยแน่นอนขี่
โครงยื่นออกมา
Yamaha Finn เราไม่ใช่ว่าขี่ไปเครื่องยนต์มาลวกขาเรานะเพราะว่า กลุ่มลูกค้าครอบครัวรถครอบครัว รองเท้าแตะนะครับ
เออก็มีนะ
นะส่วนใหญ่จะใส่รองเท้าแตะขี่กันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้คือความปลอดภัยเบื้องต้นที่ Yamaha ใส่ใจแล้วก็ใส่มาในรุ่นของ Yamaha Finn
ใส่ใจและใส่เต็มจริง
ใส่ใจแล้วใส่เต็มนะครับ
อืม
ไล่ลงมานะครับสังเกตเห็นนะครับพักเท้าคนซ้อนนะครับหุ้มด้วยพลาสติก
คนละระดับแล้วเนี่ย
นะครับเป็นแบบยึดติดกับโครงรถแล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกนะครับ
อืม อืม
ป้องกันความร้อน
เพราะโดยธรรมดาเนี่ย
นะครับ
ตรงนี้มันจะอยู่ตรงช่วงของ
ก็จะจะเปลือยๆพอเปลือยๆเสร็จปั๊บเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถรถครอบครัวนะครับมีเด็ก
อืม
ใช่ไหมครับถ้าเกิดมีช่องมีซอกอะไรพวกนี้เท้าเด็กเวลาปีนขึ้นปีนลง
ก็เคยมีเคสมาแล้ว
ติดได้นะครับเพราะฉะนั้น
ไหนจะกระโปรงอีก
ห่อเลยนะครับนะครับ
กระโปรงอีก
ใช่ครับ
อืม
จะมีช่องให้น้อยที่สุดนะครับในส่วนของรถครอบครัวนะครับ
คือให้มันห่างจากตัวล้อนะว่าง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่อ่ะมาดูกันต่อไปจุด
อืมเก็บเกลี้ยงเลย
โชคหลัง
อืม
นะครับโชคหลังเรามีประกัดห่อขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันการดิ้นของโชคเวลาที่ขับขี่เข้าโค้งโชคจะไม่มีการดิ้นการการบิด ทรงตัวดีขึ้น
ทรงตัวตั้งแต่ด้านหลัง
ครับ
มาอย่างแน่น
ใช่มาอย่างแน่นนะครับ
แต่ราคานิดเดียว
ราคานิดเดียวสวิงอาร์มก็ขนาดใหญ่
อืม โอ้โหนี่
นะครับ
บางคนบอกว่า พอดีทำงานอยู่ในกรุงเทพ
อือฮึ
ใกล้ปีใหม่
ครับ
ก็ต้องขับกลับบ้าน
ครับ
ตามเทศกาลต้องขับกลับบ้าน
ใช่ทั้งไกลก็ได้สบายสบาย
ไปถอยดีกว่า
ครับ
ง่ายๆราคาสบายกระเป๋า
ขับที่ยามาฮ่าสแควร์ ที่ยามาฮ่าสแควร์ทุกทุกสาขา
ใช่
ครับ
ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องของ ฟินกันอยู่
จุดเด่นๆของฟินเลยคือเครื่องยนต์
อืม
ครับ
อย่าเพิ่งพูดเยอะ เดี๋ยวคุณผู้ชมรู้ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ครับ